สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยดา วงศ์วรรณ ครูโรงเรียนบ้านบ่อนางชิง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 2 ได้จัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรื่องคำควบกล้ำไม่แท้
สวัสดีค่ะ นั่งลงค่ะ ขอบคุณค่ะ ปรบมือห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดีกว่าเดิม หัวเราะห้าครั้ง หัวเราะให้ดังกว่านี้ หัวเราะใหม่อีกที หัวเราะให้ดีกว่าเดิม เดี๋ยววันนี้เราจะมาอ่านคำที่คุณครูเตรียมมาให้นักเรียนก่อนนะคะ เรามาดูว่า
โดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการ Active Learning ซึ่งในขั้นนำเข้าสู่บทเรียน ข้าพเจ้าได้ให้นักเรียนอ่านออกเสียงคำควบกล้ำไม่แท้ โดยมีรูปภาพประกอบคำ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกการสังเกตคำ ลักษณะของคำนั้นๆ
คำที่หนึ่งคือคำว่า
ดินทราย
ดินทราย คำต่อไป
ต้นไทร
ต้นไทร
ทรุดโทรม
ทรุดโทรม
เศรษฐี
เศรษฐี
อินทรี
อินทรี
พุทรา
พุทรา
สายสร้อย
สายสร้อย
จริงใจ
จริงใจ
เสริมสวย
และคำสุดท้ายคือคำว่า
สระน้ำ
คำที่คุณครูนำมาให้นักเรียนอ่านนะคะ นักเรียนสังเกตไหมว่ามันจะเป็นคำมีเห็นตัวแดงๆไหมลูก
เห็น
คำพวกนี้นักเรียนจำได้ไหม 10 คำที่คุณครูให้นักเรียนอ่าน มีพยัญชนะตัวไหนบ้างที่ควบกัน
สร
สร
ทร
ทร จร คือคำว่าอะไรคะที่ครูให้อ่าน จริงใจ จร สอไหน สอตัวไหน
สอฤๅษี
สอฤๅษีหรือสออะไร
สอศาลา
สอศาลา สร ใช่ไหมคะ มีคำไหนอีก มีไหม คำที่ครูไม่ได้นำมาคือคำว่า ซร ใช่ไหมคะ คำพวกนี้นักเรียนรู้ยังว่าเป็นคำชนิดไหน เป็นคำไหนนะ สร ทร มันจะมีสอเสือ จอจาน สอศาลา ซอโซ่ ใช่ไหมคะ ควบด้วยรอเรือ
รอเรือ
แล้วก็จะมีอีกชนิดหนึ่งคือคำที่ควบทอรอ ใช่ไหมคะควบกับทอรอคำพวกนี้เรียกว่าคำควบกล้ำ
และให้นักเรียนได้ดูวิดีโอเรื่องคำควบกล้ำไม่แท้ เพื่อเข้าสู่เนื้อหาของการเรียน
ครั้งนี้เรามารู้จักกับคำควบกล้ำไม่แท้กันบ้างนะคะ คำควบกล้ำไม่แท้จะมีพยัญชนะตัวหน้าเป็น ซอโซ่ จอจาน สอเสือ สอสลา พยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือ จะออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้า ไม่ออกเสียงรอเรือ เด็กๆ คะ เรามาดูพยัญชนะตัวหน้าเป็นซอโซ่ พยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือ ซึ่งมีเพียงคำเดียวคือคำว่าไซ อ่านว่าไซ ต่อไปเรามาดูพยัญชนะตัวหน้าเป็นจอจาน
อีกทั้งยังได้ให้ผู้เรียนได้นำบัตรคำมาติดลงในบอร์ดเพื่อแยกลักษณะคำควบกล้ำไม่แท้
อาทิตย์หยิบเลยแล้วอาทิตย์ไปแปะลงใน บอร์ดให้คุณครูซิ อันนี้จะเป็น ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
และได้ฝึกการอ่านออกเสียงของคำนั้นๆ
คำนี้ออกเสียงว่าอะไรลูก คำที่เพื่อนติดออกเสียงว่า
ทรง ทรง
ทรงนะคะอ่ะโอเคคนต่อไป อ่ะคำที่เพื่อนติดลงไปออกเสียงว่า อ่านว่าอะไรนี่
ซา
ทราบอ่ะคนต่อไป อ่ะคำนี้อ่านว่า
สุโซ
ซุดโทรมอ่ะคนต่อไป คำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย
ไส้
สร้อยอ่ะคนต่อไปลงตรงไหนได้เลยลูก อ่ะคำนี้ออกเสียงว่า
เศร้า
เศร้าอ่ะออกเสียงพร้อมกัน1 2 3
เศร้า
อ่ะ
เพื่อนำความรู้ที่ได้ มาทำใบงานในขั้นตอนต่อไป อีกทั้งครูและนักเรียนยังได้ช่วยกันเฉลยใบงาน และสรุปความรู้ร่วมกันในกระบวนการสุดท้าย เพื่อสรุปความรู้ความเข้าใจของนักเรียนในเรื่องคำควบกล้ำไม่แท้นั่นเอง
คำที่สองค่ะ
ทรัพย์สิน
ทรัพย์สินคำที่สาม
สร้อย
อะไรเอ่ย อ่านให้ครบ
สายสร้อย
สายสร้อยสายสุหาอะไรลูก ต่อมาคือคำว ว่า
จริงใจ
จริงใจ ตรงกับคุณครูไหมคะได้สัก4คำแล้วนะ
ตรงค่ะ
ต่อมาคือคำว่า
สร้างบ้าน
คำนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย
โซ
สวดทรง
สวดทรง
ต่อมา
สร้าง
สร้างบ้านดูตัวจอค่ะต่อมา
ต้นไทร
ต้นไทรคำนี้จะซ้ำกันเนาะเป็นคำว่าสวดทรงเหมือนกันนะคะต่อมา
เศร้า
อะไรคำว่าอะไร
รักแอ้
รับทราบ
เม็ดทราย
เม็ดทรายและสุดท้ายคือคำว่า
เศร้า
เศร้า อันนี้นะคะได้ทั้งหมด11คำแต่ถ้าคำนี้มันซ้ำกันเราจะนับเป็น1คำเป็นทั้งหมดกี่คำ
สี่
10คำปรบมือให้ตัวเองค่ะระบายสีถูกต้องไหม เก็บใบงานมาส่งคุณครูลูกมาเข้าแถวให้เรียบร้อยค่ะ
ที่ซอลงหาย
ดินสอหนูหายไปไหนตัวเองเอาไว้ไหน
อะไร
นั่นไงหนูอยู่มือตัวเองไม่ใช่หรอ สีป่ะ
นี่เหรอ
มาลูก
รู้
ใครส่งใบงานแล้วหน้าที่ให้เรียบร้อยใครยังไม่ส่ง ปรบมือ5ครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดีกว่าเดิม ตบตัก5ครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที ตบให้ดีกว่าเดิม ในชั่วโมงนี้นะคะเราเรียนเรื่องคำควบกล้ำ
ไม่
ไม่แท้คำควบกล้ำไม่แท้นะคะคำควบกล้ำไม่แท้คือพยัญชนะที่ขึ้นต้นด้วยอะไรลูก
จอ
จออะไรเอ่ย
จอ
จอจาน
สอโซ่ สอเสือสอศาลา
ควบกับตัว
รอเรือ
เมื่ออ่านออกเสียงจะออกเสียงรอเรือไหมคะ
ไม่
ไม่และอีกชนิดหนึ่งคือคำที่ทอทหารควบกับ
รอ
จะออกเสียงเป็น
ซอ
ออกเป็นเสียงซอโซ่นะคะอันนี้คือชนิดของคำควบกล้ำไม่แท้นะคะเดี๋ยวในชั่วโมงหน้านะคะเราจะมารวมกันแล้วเป็นคำควบกล้ำแท้กับคำควบกล้ำไม่แท้คราวนี้คุณครูจะให้นักเรียนแยกค่ะแยกคำสองชนิดซิอันไหนเป็นคำควบกล้ำแท้คำไหนเป็นคำควบกล้ำไม่แท้เดี๋ยวเราเจอกันในชั่วโมงหน้าโอเคไหมคะ
ไม่แพ้ โอเค
ชั่วโมงนี้หัวหน้าห้องลูก
ทั้งหมดตรง ทั้งหมดความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู
เก็บอุปกรณ์ได้เลยค่ะ